ห้ามกิน
เออ
ฮะ
ให้ห้ามค้างคืนนะฮะใช้ให้หมด
เอาเอาจักสามรอบก่อนยังค่อยลดหา
ตอนนี้ก็มีการขายสินค้าเกิดขึ้นมีการนับตังค์มีการแจกของหรือแจกหรือขายเนี่ย
ขายขายขาย
ขอขายไม่มีแจกแล้วตอนนี้ไม่มีแจกแล้วครับของดีไม่มีแจกแล้วครับ
ไม่มีแจก
ขายกันเนี่ยเห็นเลยฮะดูนี่นี่โอ้
ได้แล้วครับได้แล้ว
อ๋อได้แล้วนี่รับตังค์ทอนแล้วใช่ไหม
รับแล้ว
สินค้านะฮะผสมเสร็จแล้วเนี่ยฉีดให้หมดในวันนั้น
ห้ามดื่ม
อ่ะห้ามดื่มไม่ได้อย่าเก็บอย่าเก็บเหลือไว้ถ้าเกิดมันเหลือเนี่ยฮะ
เดี๋ยวมันจะงาม
ก็เอาไปผสมน้ำเพิ่มเหลือมาครึ่งครึ่งแกลลอนเติมขึ้นไปให้เท่าอ่าแล้วก็ไปฉีดพวกพริกพวกมะเขือได้เลยพวกมะละกอได้เลย
เพิ่มมะละกอเพิ่มน้ำเหนียวข้นต้นดี
นะครับ การลดนะครับโอเคนี่คือก็สิ่งที่
กิจกรรมกิจกรรม
อืม
กิจกรรมแล้วก็การดูแลอย่างใกล้ชิด ท่านใดที่ยังไม่มีรหัสเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด สอง เก้า หนึ่ง สี่ หก แปดโทรมาเอารหัสไขความลับโดยด่วน นะครับดูแลอย่างใกล้ชิดแล้วก็เหมือนลูกเหมือนหลานเราไม่ใช่พ่อค้าเร่ เออมีปัญหาเรามาที่นี่เราทำทุกอย่างยกเว้นแกะขี้ยางเพื่อนไปขายเราไม่ทำนะครับเราดูแลเรื่องน้ำหนักยางเราดูแลเรื่อง
อืม
เปอร์เซ็นต์น้ำยางเราดูแลเรื่องโรคของยางเราบำรุงอย่างถูกวิธี
ครับ
เบอร์โทรนี้โทรหาได้
ครับผม
มีรหัสลับสำหรับทุกท่านที่ตั้งใจขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออครับผมนะครับนั่นคือคำพูดจากอัครวัฒน์นะครับที่เป็นแม่ทีมแม่ทัพใหญ่อยู่ทางสุรินทร์นะครับแล้วก็เปิดสาขาอยู่ที่บ้านกรวดนะครับแล้วน้องกรเรานะตอนนี้ก็กำลังนะครับเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องการขายสินค้าเมื่อบรรยายไปเสร็จนะครับลงแปลงจริงนะครับเอาไปขีดเอาไปพ่นกันก็ได้น้ำยางกลับมานะครับ เอาอะไรเอาอะไรเพิ่มครับพี่ ป๊อกกี้คนละชุดหรือคนละลังที
เดี๋ยวตามมา
เดี๋ยวตามมา
เรื่อยๆเรื่อยๆมัน
ครับ โอ้มาแล้วฮะนุ่น
มันบ่ได้มีแต่ยางมูนี่เด้
ควักเอาเงินล้วงในกระเป๋ามาแล้วฮะตอนนี้เอามือล้วงกระเป๋าควักเงินออกมาครับ
ยางแบบเด้งๆก็มีอยู่ในนี่เด้อ
เอาเด้ง
สนุกสนานฮะ
เออเอาอันเด้งๆเนาะบ่พอดีบ่ได้เว้าสู่ฟังเอายางให้ดีก่อน
ครับ ผมจะบอกฮะเทปม้วนนี้ครับเราบันทึกภาพอยู่ที่ทางภาคอีสานนะครับ
อำเภอพนมดงรักครับจังหวัดสุรินทร์
อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์นะครับภาคใต้ดูเป็นตัวอย่างครับเขาทำงานยังไงเขาได้กันยังไงครับ ลองมาดูสิครับสินค้าดีอย่างนี้คุณไม่เอาผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว เราขายตรง
มามามาดูดูนี่
เออเห็นไหมนี่นี่เขายกให้ดูเนี่ยมาดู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 นะครับเออ
สุรินทร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าวัตถุรินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฟังเขมรไหม
<laughs> เอ้า
มันเด้งเจ๊
อ่าเอาเอาพูดภาษาเขมรหน่อยนะครับทักทายหน่อย
บ้านบ้านสนามกี่เกียนะ
อ่า
เรือเฮยยางใจ ตึกเจริญ
ครับ อ๋อนั่นนะครับคือภาษาเขมรบอกว่า
ใช่แล้วยาน้ำเยอะ
ใช่เลยน้ำยางออกดี
ออกเยอะ
อ๋อใช้แล้วน้ำยางออกดีได้ผลภูมิใจอ่านะครับโอเคครับผมนั่นคือการบันทึกภาพกับเกี่ยวกิจกรรมในวันนี้นะครับ ใครที่อยากจะเป็นสมาชิกกับเราครับเข้ามาหาเราวันนี้ครับเรามีคำตอบให้ทุกท่านที่นี่มีคำตอบโดยท่านประธานพระกบลศรีคล้าย ท่านเป็นผู้วิจัยและพัฒนาเรื่องของสินค้าสภาพสินค้าที่ดีๆมาให้กับเรานะครับโอเคครับเดี๋ยวม้วนหน้ามาเจอกันใหม่ครับ
เออในคน คนพูดชื่ออะไรครับ
ผมอดินันท์นาทองครับอ่าผมอดินันท์นาทองครับสอบถามได้เกี่ยวกับเรื่องการตลาดนี่สอบถามผมได้เลย
เขาถามชื่ออะไร
นะครับอ่าคนถามชื่ออะไรเนี่ย
อ๋ออินแฟนนามสกุล
ชื่ออะไรนะฮะ
อินเรืออินแฟน
เครือ
เรืออินแป้นผมบรรเจิด
อ่าคนเครือ
เครืออิน
ฉิมงามครับผม
อ่าเครืออินแป้นที่อีกครั้งนึงครับ
ผมบรรเจิดฉิมงามครับผม
บรรเจิดสิงห์งามพี่บอกเบอร์โทรศัพท์หน่อยเดี๋ยวก็เห็นพี่
ศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าห้าเก้าแปดครับผม
นี่ชัดเจนอยากรู้จักต้องโทรมาเบอร์นี้แล้วได้แน่คำตอบนะครับ
มีให้ปรึกษาได้
ให้ปรึกษาได้เลยโอเคครับผมนี่คือประธานบริษัท organellelife เรานะครับ ติดตามมีที่ไหนครับประธานบริษัทจะต้องมาลงอยู่ในสวนกันเขาบอกว่าอยู่ในห้องแอร์กันแต่ประธานบริษัท organellelife ครับไม่ครับลงพื้นที่กับเราเพราะประธานเองอยากจะให้ได้ใช้สินค้าดีๆและก็ชัดเจนกันจริงๆเขามาไม่ได้มาประลวงโลกมามาหลอกลวงกันนะครับแล้วประธานก็เอาของที่ดีๆมาให้กับเรานะครับภาคใต้ผมบอกอยากให้ดูเป็นตัวอย่างนะดูเอาไว้เนี่ยคนเหล่านี้ดูเอาไว้ดูครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณอังคณิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องไกรบัณฑิตไม่ว่าจะเป็นพี่จาเนี่ยทีมงานของท่านนะเนี่ยดู ผมมานั่งขายเนี่ยแล้วคนที่ขายที่ดีสุดคือคนนี้ครับนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้ นี่ครับเป็นสมาชิกอีกคน <laughs> สมาชิกกิตติมศักดิ์มาทำงานให้ท่านอยู่นะฮะ ครับผม
สี่ทุ่มบรรยายไม่เลิกต้องขอร้อง
อันนั้น
ครับผม
บอกหน่อยนี่สมาชิกแม่ทีมของคุณ
ตอนนี้ผมบอกไว้ทางใต้นะตามภาคอีสานไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วนะ
สิ่งที่คุณเห็นคือ คุณทิ้งโอกาสแล้วตอนนี้
ทิ้งโอกาสแล้วนะ
ครับผม
ตอนนี้คุณอนันต์คุณคนที่ไหนครับ
ตอนนี้ผมเป็นคนสุราษฎร์
ตอนนี้ยังเป็นคนสุราษฎร์อยู่เหรอ
ครับผมแต่ว่าใจผมอยู่ที่หนองคายอยู่ที่อีสาน
ใช่เหรอ ให้ผมไปด้วย
มีอะไร
อยากไปเห็นสาวลาว
ไม่ใช่ผมถามว่าคุณติดใจอะไรหนองคาย
เพราะว่ายางพาราเยอะมากเยอะเหมือนจะเยอะกว่าภาคใต้ตอน
มีปลามีอีก
ครับมีพร้อมหมดผลไม้มี เหมือนภาคใต้สมัยก่อนตอนใหม่ๆเลย
มี
สาวงามสาวงามด้วย
อืม นี่
อากาศดีไหม
อากาศดี
น่านอนไหม
สาวก็สวย
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยเท่าไหร่
โอ้ดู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 สีหน้านั้นผมบอกได้เลยว่าแตกต่างกันที่ที่วันก่อนเยอะมากวันก่อนมากเลย
ที่สิทธิ์อันนี้
ครับ
นะครับโอเคครับโอเคขอบคุณมาก
นามบัตรที่คุณอนันต์ก็ทำที่บอย ถ้าถ้าสั่ง